สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 16 นะครับ 16 กันยายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยเช้านี้ก็จะมีทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะของทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นหลุมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามเลยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> เครียดนะ <laughs> ไม่เครียดแล้วล่ะอยากจะพยายามไม่เครียดนะ <laughs> จิตใจแจ่มใส เอ้ยห้ยแมวตัวนี้แมวมาหากัดขาคนเล่นวะนี่แมวห้ย นอนเล่นเฉยๆลูกนอนเล่นเฉยๆ เอาฟันมาแทะขาเราเล่นนะ แมว <laughs> ครับเอามาชมกันเลยนะครับชมกันเลยรอบเช้านะ รอบเช้า 10:05 นะครับอันนี้นะ เด่นนะครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะ91 92 93 94 95นะครับ91 92 93 94 95 10 10 20 30 40 50นะครับใครชอบ8ก็เหมือนกันนะครับ81 82 83นะในที่นี้ก็ขอเลือกที่9แล้วกันนะ ก็คือ9นะครับใครชอบ9ด้วยก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย สักครู่นะครับจดไปนะครับจดไปนะ จดไปนะครับจดไป โอเคครับจดไปเลย มาใกล้ๆหน่อย มองเห็นอยู่นะ91 92 93 94 95นะครับตามนี้นะ เน้นที่9นะครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไป9นะครับ9รูดวิ่งนะครับนะครับ เน้นบนนะครับเน้นบนนะตรงนี้นะครับนะครับส่วน8ใครชอบก็เอามาใส่ด้วยก็ได้ ครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ ครับไม่เจ็บไม่จนนะครับรอบเช้าประเดิมเฮงๆเฮงๆนะครับลองท้องไว้ก่อนนะเท่าไหร่ก็ดีหมดนั่นแหละครับขอให้โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ